สวัสดีครับ อาจารย์ชอบรบและผมนายอนุวัฒน์ตวัตโต ตอนนี้นะครับผมได้อยู่ที่ถนนนางงามและก็ถนนนางงามนะครับ มี ประวัติยาวนานมานับร้อยปีนะครับ ถนนนางงามนะครับ มีชื่อเดิมเรียกว่าถนนเก้าห้อง ถนนสายนี้จะมีเก้าห้องหรือเก้าคูหา และก็จังหวัดสงขลาได้มีการจัดงานปีใหม่ขึ้น มีการประกวดนางงาม และก็สาวงามที่ผ่านการคัดเลือกคนแรกมาจากถนนเก้าห้อง และก็ต่อมาถนนเก้าห้องมีชื่อเรียกต่อว่าถนนนางงามครับ และสถานที่สำคัญในถนนนางงามนะครับ ได้แก่อุทยานการเรียนรู้นครสงขลา อุทยานการเรียนรู้นครสงขลานะครับ และสถานที่ต่อไปนะครับ ได้แก่ผับโฮยินนะครับ และยังมีสถานที่สำคัญอีกที่นะครับก็คือบ้านนครใน และถนนสายนี้นะครับได้มีร้านอาหารหรือร้านกาแฟให้เลือกอีกมากมายนะครับ ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกเยอะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ